ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านทั้งหลาย พบกับสื่อสัจธรรมบนเส้นเสียงเป็นธรรมะฟังยากและอาจมีบ้านที่ฟังง่ายขอเชิญท่านทั้งหลายรับฟังได้ณบัดนี้
การได้มาปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นการ สร้างบุญบารมีเพิ่มเติมให้ตัวเองนะ บางครั้งบุญบารมีจากการให้ทานอย่างเดียวมันไม่พอ คำว่าทานนี้จริงๆเป็นเรื่องประณีตนะเพราะว่าทาน ที่ดูเหมือนพื้นๆมันก็ไม่พื้นหรอกมันเป็นทั้งเบื้องต้นและก็เป็นที่สุดก็ได้ เพราะว่าคำว่าทานนี่คือการให้ และการให้แต่ละอย่างก็มีอานิสงส์ไม่เท่ากันอยู่กับว่าเราให้อะไร ให้ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อย กับให้ในสิ่งที่ มีคุณค่าสูง ให้ในสิ่งที่ยากจะให้ นี่ก็คือเรื่องการให้ กับให้ด้วยจิตอย่างไร ให้ด้วยจิต ว่าให้เพื่อต้องการ สิ่งตอบแทนอย่างเช่น ให้เพื่อต้องการหวังว่าสิ่งที่เราให้ หรือการได้ให้ของเราจะทำให้เราประสบกับโชคดี ทั้งในชาตินี้ หรือประสบกับความรุ่งเรืองในชาติหน้า คือให้ก็มุ่งหมายว่า ให้แล้วเราจะได้อะไรตอบแทน ถ้าไม่ได้ตอบแทนก็ไม่อยากให้ ก็เลยเลือกให้กับใครสักคนที่จะให้ผลตอบแทนกับเรามากๆ การให้ก็คือ ให้ด้วยจิตต้องการสิ่งตอบแทน นี้อย่างหนึ่ง กับการให้เพราะอยากอนุเคราะห์ เห็นประโยชน์จากการให้ โดยไม่ได้มุ่งหวังสิ่งตอบแทนอะไร อยากอนุเคราะห์ และให้กับใครก็ได้ ถ้าการให้นั้นเกิดประโยชน์แก่เขาให้เขามีความสุข นี่การให้มันยกระดับสูงขึ้นคือให้ด้วยจิตอย่างพรหม คือให้แล้วไม่ต้องการ อะไรตอบแทน แค่อยากว่า ผู้ที่รับมีความสุขเราก็มีความปลอดโปร่งสบายใจ ทีนี้อานิสงส์การให้มันก็จะต่างกัน ต่างกันทั้ง สิ่งที่ให้นี่ก็ต่างกันนะ ให้กำลังทรัพย์ให้กำลังกายให้ สติปัญญาหรือว่าให้ ในภาวะที่จำเป็นจริงๆบางเรื่องมันมีคุณค่ามากนะจ๊ะ บางครั้งทรัพย์ หรือสิ่งที่เราบริจาคมันก็ดูเหมือนไม่ได้มีอะไร แต่ให้ในภาวะที่เขาจำเป็นเดือดร้อนต้องการ การให้อย่างนั้นเป็นอะไรที่มีคุณค่า บางทีช่วยนำพาชีวิตคนคนหนึ่งหรือบางทีนำพาคนเป็นอันมาก ให้ก้าวข้ามความยากลำบาก นี่การให้ให้ต่อบุคคลคนเดียวนี่ก็อย่างหนึ่ง ให้แล้วเกิดประโยชน์กว้างกับบุคคลเป็นอันมาก นี่ก็อย่างหนึ่ง การให้มันจะมีหลายระดับ แต่ในทุกการให้ก็จะนำมาซึ่ง ความเผื่อแผ่ออกไป การเผื่อแผ่ออกไปก็จะสะท้อน เป็นการเผื่อแผ่เข้ามา ก็เรียกกฎแห่งกรรมนะ ทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นบางครั้งมันไม่ได้ทันทีเป็นรูปธรรม แต่ได้ทันทีในทางนามธรรมคือความรู้สึก เมื่อมีการให้เราจะ ได้เลยหนึ่งอย่างคือทำให้เรา ได้ให้ เราได้ให้เนี่ย พอได้ให้แล้วภาวะของจิต ที่ปล่อยออกไป ก็จะเกิดภาวะที่ปลอดโปร่งสบาย บางครั้งความสุขเกิดจากการปล่อยออกไป บางครั้งความสุขเกิดจากการ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาเป็นความสุขชนิดหนึ่งนะ เมื่อดึงในสิ่งที่ต้องการแล้วได้ ก็จะมีความสุข คือการปล่อยออกไป ปล่อยสิ่งที่รักที่หวงแหน ปล่อยสิ่งที่เรา พอใจ ปล่อยออกไป สละให้คนอื่น ภาวะจิตก็มีความสุข ทีนี้ปล่อยอะไรออกไป ถ้าเรื่องเล็กน้อยความสุขมันก็นิดหน่อย แต่ถ้าปล่อยในสิ่งที่มันเป็นยากที่จะปล่อยไปได้ วางได้สละได้ เราจะเกิดความสุขที่หนักแน่นมาก และก็ไม่ลืมเลือนด้วย ยาวนานก็ไม่ลืม นั่นหมายถึงบุญมันหนัก หนักจนไม่สามารถสลัดไปจากใจ เดี๋ยวโผล่มาอีกแล้ว เดี๋ยวลอยมาให้นึกอีกแล้ว เดี๋ยวเจอคนนู้นคนนี้ก็ลอยมาให้อยากจะพูดให้ฟังอีกแล้ว หมายถึงความดีมันหนัก มันเด่นชัด ความดีที่จะเด่นชัดจะปรากฏในทางใจให้เห็นอย่างพร่ำเพรื่อ และก็จะทิ้งร่องรอยไว้ในภายใน อะไรก็ตามถ้าเด่นชัดมันเหมือนการขีดรอยลงไป ในแผ่นหิน ถ้ามีพลังการขีดร่องรอยก็ทิ้งเด่นชัด บางทีร่องรอยนั้นผ่านกาลเวลามาเป็นพันๆปี ก็ยังเห็นอยู่ถึงร่องรอยการสลักลง บุญกุศลนี่เหมือนกันนะ บางทีมันมี น้ำหนัก การขีดลงไปในผืนชีวิต ในผืนจิต เขาก็จะให้ผล ได้เด่นชัดก่อนอะไร นี่การขีดแล้วมีน้ำหนักมากก็จะต้องฉลาดนะ การให้ทานบางคนให้ตามๆกัน วางตั้งจิตไม่ถูก ก็จะทำลายประโยชน์ของการให้ครั้งนั้น ให้ได้รับผลตอบแทนน้อย อย่างเช่น ไม่ฉลาดในการวางจิต ถ้าให้เพื่อต้องการจะ เอาอะไรตอบแทนนี้ มันเหมือนไม่ได้ให้ แม้แต่ให้เพื่อหวังอยากได้บุญมากๆ ก็ให้เหมือนไม่ได้ให้ มันคนละบรรยากาศของการให้แล้ว ไม่ได้ต้องการอะไร นี่ก็อย่างหนึ่งนะ กับการให้ในสิ่งที่ฉลาด รู้ว่าการให้นั้น เป็นการให้เพื่ออยากอนุเคราะห์และจะเกิดประโยชน์ กับผู้รับ ฉลาดในการมองก่อนให้ เออ ให้แล้วเกิดประโยชน์ พอเรามาเห็นว่าเกิดประโยชน์เราจะอิ่มใจ ทุกครั้งที่ได้มาเห็นเราจะอิ่มใจทุกครั้งเลย แต่พอให้แล้วก็คือ ไม่ได้เกิดประโยชน์เท่าที่เราคาดหวัง บางครั้งมาเห็นเราก็จะเหี่ยวใจเกี่ยวกับการให้นะ ต่อมาก็เกิดประโยชน์กับบุคคลหรือเกิดประโยชน์กับส่วนรวมอีก ถ้ายิ่งเกิดประโยชน์กับส่วนรวมยิ่งอิ่มใจนะ นี่คือเรื่องพื้นๆคือเรื่องการให้ พอทำแล้วมันก็จะ เกิดภาวะการปล่อยออกไป วางออกไป มันเหมือนการหว่านเมล็ดพืช หว่านออกไปก็จะงอกเงย หว่านทันทีไม่งอกเงยทันทีหรอกนะ ใครหว่านต้นข้าวหว่านปั๊บจะเอาปุ๊บนี้ บางทีต้องใช้เวลา แค่เมล็ดข้าวบางทีต้องใช้เวลายาวนานกว่าเมล็ดข้าวนั้น จะ แตกงอกขึ้น กว่าเมล็ดข้าวนั้นจะกลายเป็นต้นอ่อน กว่าต้นอ่อนจะโต กว่าต้นอ่อน ที่โตแล้วจะออกรวง กว่ารวงจะสุกงอม กว่าการสุกงอมจะได้รับการเก็บเกี่ยว มันยาวนาน แต่เวลาคนทำบุญนะ หว่านบุญปั๊บก็จะเอาปุ๊บ เมื่อไม่ได้ดั่งใจปุ๊บ ก็จะรู้สึกว่าทำแล้วไม่ได้ดี นี่ก็จะมีนะ เต็มไปหมด แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของทางจิตใจนี้ หว่านปั๊บก็ได้เลย อิ่มสะอาด ถ้าหว่านอย่างชาญฉลาด รู้จักหว่านในบุคคล หรือหว่านในประโยชน์ที่ต้องการจะหว่าน และเลือกฉลาดในการหว่าน ที่จะวางจิตอย่างดี อย่างฉลาด อย่างไม่ต้องการอะไรเสียเลยยิ่งดี มีจิตอยากอนุเคราะห์เพียงอย่างเดียว จิตอย่างนั้นจะเป็นจิตที่สูง อานิสงส์บุญจะสะอาด และการทำบุญอย่างนั้นจะทำให้เราเกิดความอิ่ม สุขแล้วสงบ ความสะอาดความอิ่มจะช่วยชะล้างเครื่องเศร้าหมองในตัวเอง และทำให้จิตเราเย็นขึ้น พอจิตเราเย็นขึ้นชีวิตเราจะเย็นขึ้น พอชีวิตเราเย็นขึ้นเฉพาะตนเรานี้ ครอบครัวเราก็จะเย็นขึ้น แผ่บรรยากาศไปถึงครอบครัวเลยนะ คนไหน ได้ทำดีทำบุญบ่อยๆ บรรยากาศช่วงนั้นชีวิตจะมีบรรยากาศที่ เย็นขึ้น ผ่อนคลายขึ้น นี่คือเรื่องของทาน แต่ความบริสุทธิ์มันสูงขึ้นไปอีก อานิสงส์ของทานคือนำสวรรค์มาให้ ทำให้เราเกิดความสุขในปัจจุบัน ทำให้บ้านเป็นสวรรค์ ทำให้ชีวิตเราเหมือนกำลังเป็นนางฟ้าอยู่ ไม่ค่อยเดือดร้อนใจ ไม่ค่อยมีบาปธรรมรบกวน ช่วงที่เรามีความอิ่มสะอาดเนี่ย เราจะระวังบาปธรรมนะ บางครั้งถ้าคิดร้ายเราจะระวัง แม้แต่ความคิดเราจะควบคุมไม่ให้คิดร้ายกับใครในยามที่ใจเรายังเป็นบุญ แต่ถ้าใจเราจืดจางด้วยบุญเนี่ย การคิดร้ายเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา นี่ก็คือเรื่องของจิตใจ ถ้ามาทางศาสนาก็จะต้องพัฒนาจากพื้นฐานนี้ ทานเป็นบันไดก้าวที่หนึ่งที่ทำให้จิตอ่อนโยน ทำให้ใจไม่ยึดติด ทำให้จิตสละ ทำให้ไม่มั่นหมายในวัตถุ ไม่มั่นหมายในสิ่งที่มีในระดับหนึ่ง ปล่อยออกไปได้แล้วใจปลอดโปร่ง ต่อมาพอเห็นว่าการปล่อยนั้นใจปลอดโปร่งก็เริ่มรู้จักปล่อยในสิ่งที่หวงมากขึ้น พอปล่อยได้ยิ่งปลอดโปร่ง การปล่อยออกไปทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งต่างๆในโลกไม่ค่อยมีความหมายอะไรอีกแล้ว ในเมื่อสิ่งที่เรามีก็ไม่หวงแหน นั้นสิ่งต่างๆที่เราคิดอยากจะได้มันจะลดลงเอง พอรู้จักปล่อยก็จะไม่ค่อยต้องการอะไร พอจิตที่ไม่ค่อยต้องการอะไรก็จะเริ่มสงบลงเบาบาง พอจิตเราไม่ต้องการอะไรมากมายนัก จะได้ก็ไม่ดีใจมาก จะไม่ได้ก็ไม่เสียใจมาก หรือสิ่งที่เรามีมันจะเสียหายสูญหาย เราก็ยังปกติใจสูง ถ้าจิตมันคลายลง ชีวิตมันก็เป็นอย่างนั้นนะ อ่ะ วันนี้วันพระนะ อย่าพระต้องไปบิณฑบาต กราบลาพระ